วันวันผมทำแต่การบุกแต่ดอกกัญชา smoke weed เพื่อให้ลืมความรักเกินจะปรับจริงไม่จริงก็รอกมันมีแล้วกันแล้ว
คุณเข้าในคอมเถอะ Discord เสียงโทรศัพท์คุณโคตรกาก
เปลี่ยนมาคอมแล้วนะฮะแหม
เนี่ยหอคำพูดคุณมาก
อ๋อเจซ่าชอบพูดเลยจำได้ตอนสมัยกัน popular อยู่สมัยยังเป็นที่รักอยู่เลย ตอนนี้ก็รักเหมือนเดิมนะแต่เขาไม่ค่อยมาเออรักเหมือนเดิมเว้ยเออ
แต่
แบบเจซ่าเลยเออทุกวันนี้ไม่ค่อยจะเห็นหน้าเลยเว้ยเล่นหมออะหมออนามัยนะถ้าถามนะเออเป็นหมอยังคู่กับพยาบาลนะแล้วถ้าคุณยังโสดทำไมไม่มาคู่กับนัก
นาการ
เนี่ย เออถ้าไม่รู้เลยอันนี้ demo เลย คุณไปหาฟังจากไหนเนี่ย
หรือว่าเขตไฟทาน
Enemy down. Reloading. Recharging my shields.
ใส่อะไรเกียรติอภัยทานนะ
จริง
มันมีทางอื่นอีก
ครับผมนี่แหละ เนี่ย
Enemy here.
อืมเขียนอาการเนี่ย
Fire.
โอ้โหแลกกันไป
Another squad down. I've leveled up.
ไหนวะ
An upgrade awaits.
โอ้ไอ้หนูพี่มาแล้วไม่ต้องห่วง
โอ้ยโอ้ยขอบคุณครับเพจเขตอภัยทาน
โอ้กินกันอย่างละท่าน
ไม่ใช่ไปลงทาน
อืม
เตียงผมโคตรเบาเลย
อืม
ผมปรับมา30ก่อน
ใช่ปรับแต่ว่า 3,000กับ
We have a new kill leader.
เบาอยู่นะ
I can't wait to meet them.
หูหนวกเลยนะ
ปฏิมีคนจะฟัง จากอภัยทาน
อ๋อ
I have eyes on the enemy.
Cracked an enemy shield. Jump drive in position. Recharging shields. Reloading.
ได้แล้วอัน
Enemy killed.
โอ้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 
Recharging my shields.
โอ้โห
ตาผีก็แย่ด้วยนะ กลับมาแล้ว
เกิดมา ได้บอกหัวใจยังคิดฮอดอีกนะ
Recharging.
มันชาร์จคุณนั่นน่ะ
Reloading.
อืม
They're shooting at me.
เออ
Hold on, I need to open up shop and shut them down.
ดัน
Enemy killed. Healing. Recharging my shields. All squad down. Hold on, I need to heal. A thief is only as good as her tools. I should upgrade mine.
I need shield.
I need shields.
อืม ผมไปกินปลากระป๋องผม
I need shield.
I need shields.
ผมไปกินปลากระป๋อง
I need shield.
I need shields.
อืม เออ หิวหรือเปล่า เออ
<laughs>
Charging shields.
That squad.
ไอ้นี่ชิว
Down.
ไม่ได้เก็บเด็ก
มึงยิบเบอร์กระป๋องกูนะ
ไอ้นี่ชิว
มึงยิบเบอร์กระป๋อง อะไรอะไร
เพราะว่าผม
ไอ้ยูเบนเนี่ย ว้าว
โอ้โห โอ้โห จบแล้วมั้งไม่ต้องให้ผมไปแล้วมั้งจบแล้ว
I still have an upgrade to choose.
ไปยิงคนเดียวไป ยิงคนเดียวเลยยิงคนเดียว ไหวไหมคุณหมอ
Down.
เอาไว้แบบ2 ปี
โอ้เดี๋ยวปืนนี่โกงปืนนี่โกง
An enemy shield. Really?
เออมันเนี่ย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเลย
Whole squad down. Now, let's see what they left us. Oh.
ไอ้มันแอบ
เวลา
กับเพื่อนมัน
เออ อืม อืม แง่มุมหมูจะว่าแง่มุม
นี่
อืม
มันนี่มุมอ่ะมันนี่มุม
เออ
เอามาได้แล้วพูดคำนี้แล้วสินะ โอเคมานะใช่ไหมอ่ะเรื่องว้าว ใส่ก็ไม่เห็นแล้ว อ๋อ
ตะปีไก่โอ้ผู้บ่า
แต่ปีโป้
เออตะปีไก่กูนะมาท่ามงท่าใหม่เอ้ยก็จะบาด หนึ่งตีลังกาได้ซับตลบเลยเดี๋ยวเขาก็บ้าอีหยังเด้ออาราบิกเว้ยโอ้ อย่างแบบโอ้ที่นี่